กันตามปกตินะครับ หัวข้อก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ก็เชือกล่ามวัวนะครับบางคนมันบางคนบอกว่ามันสำคัญสำคัญด้วยหรือเชือกล่ามวัวก็สำคัญนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มีปัญหาอยู่กับกลุ่มเลี้ยงวัวนะครับ บางคนไม่ยอมล่ำไม่ยอมผูกนะครับ ก็ไปเที่ยวกินอ่าอาจินของผู้อื่นนะครับยอดปาล์มบ้างยอดมะพร้าวบ้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะวัวก็มันก็เป็นสัตว์มันต้องกินอยู่แล้วนะครับ เราต้องล่ำนะครับ แล้วทำไมผมจึงเอาเชือกวัวมาพูดวันนี้ก็เชือกวัวมันส่วนใหญ่ก็มีอยู่สองชนิดนะครับสองชนิดแล้วก็มีอ่า <coughs> วิงวัวด้วยนะครับเออบังเอิญผมก็ลืมเอาวิงวัวมาต่อไปผมก็เออผมขอเดินไปเอาวิงวัวก่อนเพราะที่ร้านผมก็ขายนะวิงวัวก็มีอยู่สามขนาดแล้วครับมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กก็แล้วแต่จะแล้วแต่จะใช้กันนะครับ ก็มีอยู่สามขนาดก็ขนาด ก็แล้วแต่แต่ละคนใช้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มันสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายมัน นี่ผมจะเอาภาพไปดูนะครับ คือตามปกติทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะมั้ยใช่ไหมครับถ้าเลี้ยงวัวถ้ากรณีว่าวัวมีลูกใช่ไหมครับพอลูกวัวมันโตใช่ไหมต้องล่ำคอหรือผูกคอก่อนใช่ไหมแต่พอมาระยะเราก็ต้องใช้หวิงวัวนะครับ บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ นี่ผมเอาให้ดูนะครับหวิงวัวนะครับ นี่กรณีก็ก็จะเจาะหมูกด้วยนะครับ นี่หวิงวัวขนาดเล็ก มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหวิงวัวรุ่นขนาดเล็กสำหรับลูกวัวนะครับ เริ่มเจาะจมูกครับนะครับ ต้องใช้หวิงแบบแบบนี้เต้านี้แล้วเดี๋ยวนี้หวิงวัวจะวิวัฒนาการนะครับ ก็จะมีมีเชือกอยู่ด้านในใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เป๊บด้วยนะครับ เป๊บยางเพื่อให้มันลื่นลื่นเพื่ออ่าจะวัวจะได้สบายหมูกใช่ไหมเมื่อก่อนมันไม่มีหรอกครับยางยางลื่นๆแบบนี้นี่ก็ขนาดกลางครับขนาดกลางครับร้านผมก็ขายนะครับ นี่ขนาดกลางแล้วต่อไปก็เป็นวัวหรือควายตัวโตๆนะครับ นี่นี่นะครับ มันต้องเชือกเส้นใหญ่ก็ไปนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้มันมามีปัญหานะครับ บางคนก็ อ่าใส่วิ่งวัวจริงนะครับ คือใส่วิ่งวัวเรียบร้อย แล้วก็ใส่เชือกคาดตัวไว้ด้วย แต่ปัญหาไม่ผูกไม่ล่ำนะครับ ก็เลยเที่ยวลากเชือกอยู่ครับ ไปเที่ยวอยู่ในสวนปาล์มก็บ้างบางครั้งก็เชือกที่วัวลาก ก็ไปวินเข้ากับต้นปาล์มแล้วดึงต้นปาล์มอ่อนๆนะครับหลุดออกไว้ก็มี ต้นไม้ก็เช่นกันเนี่ยเป็นแบบนี้ผมแนะนำว่าสมควรล่ำนะครับล่ำได้ดีนะครับวัวถ้าจบ เจาะจมูกแล้วก็ล่ำได้นะครับ ต่อไปเชือกก็ มันมีหลายขนาดนะครับ เชือกวัวนี่ นี่มันจะมีเป็นสีด้วยนะครับ เชือกวัวมันจะมีสีเขียวใช่ไหมนี่สีเขียวนะครับ และต่อไปก็สีขาว ถ้าถามว่าสีอะไรทนกว่า ผมก็บอกว่านี่ สีเขียวเป็นเชือกธรรมดานะ และสีขาวแบบนี้จริงๆแล้วก็เป็นเชือกธรรมดานะครับ แล้วบางคนว่าแล้วมันมีเชือกพิเศษด้วยหรือมีครับ เชือกพิเศษคือมันมันจะเป็นสีขาวนะครับ มันพิเศษอย่างไรเขาจะใช้ในวงการ ประมงครับส่วนใหญ่ชาวประมงจะใช้เชือกสีขาวรุ่นพิเศษ ทำไมล่ะ เพราะรุ่นพิเศษมันจะภายในนี่นี่นะครับ ภายในเส้นเชือกมันจะมีก็เรียกว่าใยแก้วนะครับ หรือใยยักษ์นะครับ อยู่ด้านในด้วย มันจะเพิ่มความแข็งแรง แต่ถ้าถามว่า เอามาผูกวัวมันจำเป็นไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ แค่ใช้รุ่นธรรมดาแบบนี้ หรือ แบบนี้ก็เพียงพอแล้วผูกวัวนะครับ แต่ทำไมคนยังไปซื้อรุ่นพิเศษที่เขาใช้ในวงการประมงมาด้วย ล่ะก็เพราะว่าเหตุผลว่า ถ้ากรณีว่า วัวเราตัวโตตัวใหญ่ใช่ไหม ถ้าใช้เชือกธรรมดามันต้องใช้เส้นใหญ่ใช่ไหมต้องใช้เส้นใหญ่ แต่ถ้าเชือกรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษนะเราใช้เส้นเล็กก็เอาอยู่ครับ นี่เชือกเส้นเล็กก็เอาอยู่ เพราะว่ามันมีใยยักษ์อยู่ด้านในด้วย แต่ราคามันก็ย่อมสูงไปตามธรรมดา แต่ จะรูป ผลประโยชน์ที่เราได้ ตอนวัวเล็มหญ้ากินหญ้า ก็มันจะไม่ได้หนักเชือกเลยละครับ เพราะเชือกมันเส้นมันเล็ก แต่มันก็แข็งแรง แต่ถ้าแบบนี้ มันเชือกมันเส้นใหญ่ มันจะมีน้ำหนักไปบ้าง มันก็ดูเทอะทะอยู่นะครับสรุป เชือกเส้นเล็ก แล้วมีใยยักษ์อยู่ด้านก็ก็เรียกว่าใยยักษ์นะครับ มันจะคงทนแข็งแรง และต่อไปที่สำคัญของเชือกครับ เชือกมันมีสองรุ่นใช่ไหมนี่ ก็บอกแล้วว่ารุ่นธรรมดาใช่ไหมแบบนี้ แบบนี้ก็ธรรมดา และที่ไม่ธรรมดาก็นี่แบบนี้นะครับ มันเชือกที่มีใยยักษ์ขวางในแล้วก็มีการ อ่าทอบาทหรือแต่งแทงบาทด้วยนะครับ นี่นะครับ บาทนะครับ บางคนว่าเออแล้วมันมีประโยชน์อะไรแต่งบาทอย่างนี้ก็ถ้าเรามีบาทอย่างนี้แล้วใช่ไหมมันสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบาย เราก็เอาวิ่งวัวมาอ่าจอดเข้าไปแล้วก็ อ่าแล้วก็ช่อโบงครับนี่ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม ว่าก็เรียกว่าบาทใช่ไหมแล้วต่อไปเราก็เอานี่ครับวิ่งวัวนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็คุมไม้ด้วย นี่ครับวิ่งวัวมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ เอาวิ่งวัวนี่เราก็เอา เอา อ่ายัดใส่เข้าไปที่ในจมูกวัวที่เจาะไว้แล้วนะครับ ยัดใส่เข้าไปนี่มันจะแหลมแหลมใช่ไหมยัดใส่เข้าไปต่อไปก็เอาส่วนนี้นะครับ มาใส่ก็ที่นี่ที่บาดวัวนะครับ ที่บาดที่ก็เจาะบาดนี่แบบนี้ แล้วก็ อาช่อ ว่า หัวช่อหนึ่งครั้งนะครับ นี่ช่อแบบนี้หนึ่งครั้ง ผมก็ไม่มีขาไม้นะตรงกลุ่มนี้ช่อแบบนี้นะครับ เพื่อดักไว้ไม่ให้มันหลุดจากบาดนะครับอ่ามันโอเคนี้ก็เสร็จใช่ไหมครับ มันสะดวกสบายนะครับ แล้วถ้าเราจัดซื้อแบบ ธรรมดาที่ยังไม่แทงบาทแบบนี้เราต้องเอาไปแทงบาทเอาเองนะครับ บางคนก็แทงบาทไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำก็มาซื้อแบบสำเร็จรูปแบบนี้ดีกว่ามีมันมีบาทอยู่แล้วนะครับ นี่สำหรับ ไอ้วัยรุ่นนี้มันแข็งแรงนะครับสำหรับ วัวขนาด แบบเจาะหมกใหม่ๆ หรือว่าวัวขนาดกลางนะครับ แต่ถ้ากรณีวัวถึกนะครับ ต้องใช้รุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็แทงบาทไว้แล้วราคาก็อาจจะขยับขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเป็นใยยักษ์ครับ มัน ภายในมันบรรจุใยยักษ์ไว้ด้วย มันก็มันแข็งแรงทนทานกว่านะครับแล้วมันป้องกันน้ำเค็มได้ด้วยครับ คือมันทนกว่า แต่ราคามันสูงกว่าไม่มากนะครับ สูงกว่าไม่มาก ก็มันคุ้มกว่านะครับ คือใช้กันเฮี้ยนเลยครับ แบบนี้ผมแนะนำนะครับ ร้านผมมีขายนะครับ ร้านพูนปรางชัยนะครับ มาซื้อกันได้ ผู้ที่อยู่ ใกล้เคียงไอ้ ไอ้ที่อยู่ใกล้ๆร้านพูนปรางชัยนะครับหัวถนนปรางชัยก็มาซื้อได้นะครับ ไม่ใช่ผมประกาศขายสินค้านะครับ แต่ผมแนะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ แล้วต่อไปผมจะพูดเรื่องในกฎหมายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มีปัญหากรณีว่าวัวหรือหรือควายไปกินอ่าไอ้สิ่งเพาะปลูกของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็เรื่องมันจะเงียบหมด กรณีเราไปเที่ยวแจ้งตามหน่วยงานต่างๆเงียบมันมีวิธีไม่ให้เงียบนะครับ ก็อันดับแรกวิธีปฏิบัติของเจ้าของสวนที่โดนวัวไปกินนะครับ ก็ให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ตอนวัวไปกินยอดปาล์มเราหรือยอดยางเราให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็รอจนว่าเจ้าของเขาไปเอานะครับไปเอาวัวกลับค่อยถ่ายเจ้าของวัวไปด้วยนะครับถ่ายภาพนิ่งก็ได้วิดีโอไว้ด้วยให้ถ่ายภาพนิ่งไว้ แต่ถ้ากรณีว่าเจ้าของยังไม่ได้ไปเอาแนะนำให้เอาวัวที่มันหลุดเข้าไปในสวนเราล่ำครับล่ำมาในสวนเรานะครับล่ำไว้รอให้เจ้าของก็ไป ไปแก้วัวที่เราผูกไว้นะครับล่ำหรือผูกไว้ให้เขาไปแก้แล้วก็จูงนะครับเราก็ถ่ายภาพหรือวีดีโอไว้นะครับแล้วต่อไปก็เอาภาพนี้นะครับไปแจ้งความครับไปแจ้งความไม่ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันนะครับเพราะถ้าไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันก็จะเคลียร์กันหมดแจ้งเทศบาลก็มีการเคลียร์กันหมดเลยครับไม่ต้องไปแจ้งมันเสียเวลาเสียอารมณ์ครับให้ไปแจ้งความที่ตำรวจกรมตำรวจแล้วเราบอกว่าเราจะฟ้องขึ้นศาล ก็ให้เราฟ้องขึ้นศาลนะครับวิธีก็จ้างทนายนะครับประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ มันฟ้องไม่ยากเพราะหลักฐานมัน มัน มันมีอยู่แล้วนี่เราเอาจะโดดที่ดินไปด้วยนะครับจะโดดที่ดินแล้วก็คลิปวิดีโอหรือรูปภาพก็เอาไปแจ้งความบันทึกประจำวันแล้วก็ ทางตำรวจก็จะแต่งสำนวนให้เราให้ค่าน้ำจงน้ำชาบ้างค่าเขียนก็แค่นี้และทีนี้อีกวิธีไม่ต้องจ้างทนายความเราเป็นคนว่าความเองก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ที่ศาลเขาจะอำนวยความสะดวกนะครับการว่าความว่าอย่างไรเราก็ให้การไปตามความเป็นจริงครับตามความเป็นจริงทางศาลเขาก็ช่วยอยู่แล้วแล้วเราจะได้ค่าตอบแทน อันดีงามนะครับคือพูดได้ว่าศาลก็จะตัดสินความเสียหายของเราแล้วก็เจ้าของวัวต้องชดใช้นะครับต้องชดใช้ตามศาลสั่งนะครับถ้าไม่ชดใช้ติดตารางนะเจ้าของวัวเจ้าของควายนะครับนี่นะครับกฎหมายมันมีนะครับแต่เราต้องไปตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนของกฎหมายถ้าเราไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันมันก็มีการออมจอมกันหมดสรุปก็ปุ๋ยหนึ่งกิโลหรือสองกิโลแค่นั้นเองนะครับไอ้แต่มันที่ต้นปาล์มมันขึ้นตั้งรากตั้งโคนมันไม่คุ้มบางครั้งเขาก็ไปซื้อต้นปาล์มใหม่มาปลูก ทดแทนให้แต่มันกว่าจะขึ้น ตันต้นอื่นมันก็เสียเวลาสู้ฟ้องให้เป็นตัวอย่างไปเลยนะครับแล้วเราได้เยอะนะถ้าส่วนว่าถ้าต้นปาล์มสิบต้นขึ้นไปก็ สองหมื่นกว่านะครับ แล้วเราก็ ส่วนใหญ่ตำรวจเขาก็แจ้ง แจ้งข้อหาว่า ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นแล้วมันโดนสามกระทงนะ เอ่อ เอ่อเลี้ยงสัตว์แล้วปล่อยให้เพ่นพ่าน ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้คนอืมเพราะว่าวัวมีเขาใช่ไหมควายอ่าถ้าถ้าปล่อยมีอันตรายเลยคือพูดได้ว่าจะมีอันตรายผู้อื่นพูดได้ว่าตำรวจเขาก็มีวิธีตั้งข้อหานะครับแล้วข้อหาที่ที่หนึ่งก็อาจจะก่อเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้เพราะวัวมีเขาใช่ไหมอาจจะขวิดคนได้ เพราะไม่มีการล่ำไม่มีการผูก กฎข้อที่สองก็ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน นี่เป็นแบบนี้ครับ ก็สองข้อหาที่โดนโดนอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปก็ เลี้ยงสัตว์ด้วยความประมาทเลินเล่ออืม ข้อหาที่สามก็โดนสามข้อหานี้ก็ <laughs> อยู่ได้เลยครับนี่มันเป็นแบบนี้คือต้องชดใช้เงินอยู่แล้วเจ้าของ วัวเจ้าของควายไม่ถึงกับติดตารางนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็มันต้องติดตารางครับต้องทำกันแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำ แนะนำไม่ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันนะครับ มันได้ประโยชน์นะครับ เพราะรู้ๆกันอยู่ครับก็เนี่ยไอ้ทำแบบนี้แล้วผมก็ เตือนไปพวกที่เลี้ยงสัตว์ด้วยให้ล่ำเสียด้วยนะครับวัวควายล่ำด้วยไม่ใช่ว่าปล่อย ปล่อยแบบลากเชือกนะครับคือการปล่อยวัวแบบลากเชือกกับปล่อยวัวแบบไม่เจาะจมูกปล่อยวัวไม่เจาะจมูกมันดีกว่านะครับดีกว่าอย่างไรสมมติว่าวัวที่ยังไม่เจาะจมูกลูกวัวใช่ไหมเขาก็เที่ยวเดินไปในสวนไม่ว่าสวนปาล์มสวนยางหรือสวนปลูกต้นไม้เขาก็เดินไปไม่ค่อยเป็นไร อย่างน้อยก็เหยียบบ้างก็กินบ้างแต่ที่ว่าลากลากเชือกไปด้วยนี่ ก็นี่อวยไหมเออเขาเออว่าเจ้ามูกใจวิ่งแล้วก็ใจบาดแล้วปล่อยลากเชือกไป บางครั้งวัวมันเลี้ยวใช่ครับมันไม่ได้ลากไปตรงๆใช่ไหมมันก็ไปวินต้นไม้ต้นปาล์มมันก็ดึงต้นปาล์มหลุดออกจากหลุมนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็ เซไปบ้างดึงหลุดไปบ้างแล้วกินยอดปาล์มไปบ้างมันสารพัดใช่ไหมก็ให้ล่ำแล้วทำไมเหตุผลที่เขาไม่ยอมล่ำวัวก็เพราะว่าถ้าล่ำไปแล้วก็ไม่มีเวลาไปเลื่อนหลักอื่นครับก็เลยปล่อยมันจะได้ที่กว้างแต่ไม่ได้คิดว่ามันเดือดเดือดร้อนผู้อื่นแล้วครับเดือดร้อนผู้อื่นแล้วกฎหมายก็เช่นกันก็ไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่มันต้องโค้งกันจริงจังนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้ากรณี กรณีนะครับย้ำว่าถ้ากรณีว่า ไม่รู้จะทำอย่างไรผมแนะนำให้ฉีดยาหญ้าครับในสวนนะครับมันมียาอยู่ชนิดหนึ่งผมไม่กล้าบอกนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วการันตีนะครับถ้าวัวกินหรือรับประทานเข้าไปแล้วก็ตุยแน่นอนครับถ้าถามว่าเจ้าของสวนมันผิดไหมเราฉีดหญ้าแล้ววัวตุย เออไม่ผิดแต่สวนเรามันต้องมีอาณาเขตนะครับอาณาเขตอย่างไรอาทิเขตอาณาเขตอาทิเช่นเรามีหลักที่ชัดเจนขึงลวดหนามหรือมีอาณาเขตอาทิเช่นว่าขุดเหมืองล้อมรอบ คือทำให้รู้ว่ามันเป็นที่ที่ว่า หวงห้ามแล้วก็มีการปักป้ายว่าห้ามนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงใน ที่ดินแปลงนี้ ต้องว่าขึ้นป้ายด้วยใช่ไหมครับแบบนี้แล้วทีนี้ถ้ากรณีเราฉีดหญ้าแล้ววัวไปกิน วัวไปกินหรือรับประทานหญ้าแล้ว ตุยก็เราไม่ผิดแต่ถ้ากรณีว่าเรามีที่นาแล้วมันปะปนอยู่กับที่นาผู้อื่นใช่ไหมคือคือพูดง่ายๆว่าที่นาก็มันแค่มีคันนาใช่ไหมหรือเรียกกันว่าเราวัวนาเราไปฉีดแล้วก็มีวัวปล่อยทุ่งปล่อยทุ่งนาใช่ไหมไปกินหญ้าที่เราฉีดหญ้าแล้วตุยจุดนี้เราผิดนะครับเราผิดในตอนที่ว่าเจ้าของวัวก็วัวไล่ทุ่งนี่ครับเขาก็ไม่รู้ว่าใครฉีดยาไว้เรามีความผิดนะจุดนี้นะเพราะว่าก็ระบุแล้วว่าวัวไล่ทุ่ง มันเราก็ผิดถ้าเราไปฉีดหญ้านะครับถ้าวัวก็ตุยแต่ถ้ากรณีว่าเรามีที่นาเราก็ขุดให้เป็นสันเป็น เราก็ขุดแล้วก็ยกพื้นดินขึ้นทำเป็นไร่นาแปลงผสมแล้วมีมีเหมืองน้ำล้อมรอบแบบนี้เราก็แสดงอาณาเขตของเราแล้วใช่ไหมแล้วมีการปักหลักและมีการปักประตูทางเข้าด้วยประตูทางเข้าด้วยแสดงให้เห็นเด่นชัดว่านี่เป็นแปลงแปลงทำการเกษตรปลูกต้นไม้แบบนี้เจ้าของสวนไม่ผิดแล้วครับ ในกฎหมายลองไปทำกันดูนะครับก็ไลฟ์นี้ผมไม่อยากจะคุยมากนะครับผมเพราะผมต้องใช้ไมค์ตัดเสียงและไมค์ผมก็ตอนนี้แบตก็มันเสื่อมด้วยเพราะถ้าไม่ใช้ไมค์ตัดเสียงก็ตอนนี้ก็หนูนุ้ยคุยข่าวอยู่เป็นเรื่องธรรมดาส่วนรวมนะครับหนูนุ้ยคุยข่าวก็จะได้รู้ข่าวกันผมก็คุยแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับเชือกวัวนะครับขอจบไลฟ์สดแค่นี้สวัสดีครับ